พ่อบ้านครูลีก็ลงจากรถนะคะ มาสำรวจจอดได้แล้วก็จอดเลยค่ะ จะเป็นด้านจอดรถนะคะ
ซื้อแล้ว
อ่า จอดรถ แล้วก็มีของขายมีเสื้อมือสองทุกอย่าง นะคะ เดี๋ยวจะพาพี่น้องชมนี่เป็นสถานที่จอดรถนะคะ คนเยอะนะคะ อ่าตัวนี้จะเป็นของขายทั้งหมดเลย อืม เป็นของมือสองด้วยนะคะ เดี๋ยวรอแกจะได้มาด้วยกัน อืม มาแล้วมาแล้ว ก็จะถ่ายคนละมุมนะคะ เดี๋ยวมาเจอกันตรงนี้ ไปซื้อข้าวถ่ายก่อนแล้วเดี๋ยวค่อยซื้อข้าวสารเนาะ พ่อก็เอาคลิปหนึ่งพ่อพ่อถ่ายเป็นนั่นเพลงอ่ะนะ เออ ก็ไปดูของเลยค่ะ
มีของขายอย่างเดียวที่คนไม่เคยต่อ ให้ถ่าย ของขายอย่างเดียวที่คนไม่เคยต่อ เท่าไหร่พี่ก็ต้องซื้อ จ่าก็ต้องซื้อ พี่ไปแดกข้าวผัดห้าสิบพี่ต่อก็สี่สิบเขาให้ป่ะล่ะ อ้าวไม่มี ไม่มี โอ้
เป็นของขาย
ใช่ลองต่อดูให้ไหม
แบรนด์ชื่อดัง ของญี่ปุ่น เป็นเสื้อมือสองนะ เป็นเสื้อมือสองตัวนี้มือใหม่นะคะ นี่มือใหม่ เสื้อผ้าทุกอย่าง สนใจสั่งได้ <laughs> สนใจซื้อได้ ก็มาเลือกตามที่เราอยากซื้อละค่ะ มีทั้งกิฟต์ช็อปนะคะ
กูไม่ใช่ไรมารยาทแบบมึงนั่นเอง
ถูกใจก็จัดไป โอ้ สุดยอดเลย นี่ค่ะ มีคาดผมนะคะ เดี๋ยวหาดูไปเรื่อยๆเนาะ ถ้าถูกใจอันไหนก็จัดให้กับตัวเองนะคะ
แกคิดว่าต้องมารับหลานเหรอไม่จำเป็นบางทีอะมันก็ไม่ได้จำเป็นต้องมารับ
หนูคิดว่าเขาไม่มารับมันก็กลับพร้อมหนูก็ได้ไม่เป็นไร
เป็นเสื้อผ้า
ใช่เรารู้อยู่แล้วเมื่อกี้เราก็บอกเออบอกว่า
เสื้อผ้าเยอะแยะเลยค่ะ คนก็มาหาซื้อนี่เฉพาะเสื้อผ้าเราเดินโซนเสื้อผ้านะคะ ที่ตลาดกรุงนนท์ก็จะมีประมาณนี้ ของขายเยอะมากค่ะ เยอะทุกอย่าง ตัวละสี่สิบบาท ทุกตัวสี่สิบบาท
นี่มันตัวเล็กว่ะ เออแต่ไม่ก็ยืดแต่ไม่ตัวเล็กนะ
อะไรไว้คนนี้ลงไป
อืม ราวนี้ก็มีอ่า นี่เป็นกระเป๋าทั้งหมดเลยค่ะ เป็นกิฟต์ช็อปด้วยนะคะ กระเป๋า มีกางเกงด้วย เยอะแยะเลยค่ะ ไม่รู้จะเลือกอะไร มีทุกชนิดนะคะ ให้เราเลือกซื้อได้ พ่อบ้านครูลีเดินอยู่ เดี๋ยวเดินตามหานะคะ ว่าแกอยากได้อะไร มาเลาะมาซื้อ เอาอะไรตา
ต้องกลางคืน
เออใช่เนาะ
นี่ไง อย่างเจ้าโบ กล่องเท่าไหร่เนี่ย
เดี๋ยวเดี๋ยวไปลองดูก่อน
อะไร
เนี่ย
สว่างมากขนาดไหนรถบ้านมันยาวด้านหน้าบ้าน
แก้วกาแฟ
ได้เหรอ
อ่า
อันนี้มาใส่ไปสิ มารวมที่เดียวกัน
ชุดเท่าไหร่ ลองถามดู
เนี่ย ใส่มันจะแตกมันคือต่างหากเยอะนะ นะ
ใส่ถุงต่างหากนั่นน่ะ
ใส่ถุงต่างหากกันนะ มันยัดก็มันจะเอียด
เดี๋ยวก็แตก
อืม
ใส่ไม่ถุงเลย
เป็นไฟโซลาร์เซลล์
ไม่ได้ใช้
แอนนี่เท่าไหร่ แก้ว ร้อยเดียว
อืม
แก้วร้อย
นั่นคืออะไรพัดลม
พัดลมพัดลมในรถไงแบบว่าแอร์ไม่เย็นแล้วเนี้ย
ตาพัดลมเล็ก พัดลมเล็กใช่ไหม
อ่า
พัดลมที่เขาเสียบในรถ
เก็บในรถได้เวลาแอร์ไม่เย็นนี่แล้วก็
อืม พัดลมเสียบในรถ เนี่ย สีดำ
เดี๋ยวถุงใส่
แล้วอันนี้หิ้วก็ไม่ได้ละมั้งถุงมันแตกกล่องมันแตกแล้ว
เดี๋ยวถุงใส่ถุงมีถุง
ใส่ใส่ถุงใบใหญ่ไปด้วยกันเลยก็ได้ แล้วอันนี้คืออันไหนอันนั้นตั้งเฉยๆไม่มีแข็งใช่ไหม ไอตัวนั้นอ่ะ
เนี่ยค่ะของขายนี่เฉพาะมือสองนะคะ
ไอ้ กลางเต็นท์
ที่คนมาดูก็เพราะว่าซื้อมือสอง
เที่ยว ที่เขาไปเที่ยวอ่ะ
โอ้ยดูดูนกคู่นี้สิคะ อ้าวพ่อ
มันตาม มันยางตัน
คนอยู่เขาก็ไม่กลัวน่ะ เออ ไอ้นั่นปลั๊กไฟ
เปิดก็คือกดรีโมทเปิด
อ่า มันมี off กับ on นะกด on นั่นนะ
อืม
off ก็คือปิด on ก็คือเปิด
อ่ามาหากินดูดิ เออนกยังเอาชีวิตรอดเลย อืม มีปลั๊กไฟ อ่ะ นี่ก็จะเป็นเสื้อผ้า นี่ก็เป็นอีกที่หนึ่ง นะ เออ มีครบหมดเลยนะคะ กระเป๋า มา อืม ตัวนี้ตัวละร้อย นี่ก็เป็นหมวก เป็นลิปสติก เป็นหมวก เดินไปเอาข้าวสารยังไม่ถ่ายใช่ไหมพ่อ เออ ไปดูข้าวสารตรงนี้ก็ได้
ดูข้าวก่อนก็ได้
อ่ะมา ไป
เลือดกำเลือดกำเดาไหลก็มีเอเคจะขึ้นก็มี
เดี๋ยวไปดูข้าวสาร ตัวนี้จะเป็นรองเท้า มันมี มันมีตรงนี้นะ เนี่ยข้าวสารอยู่นี่ ไม่งั้นก็ไปทางนู้น อยู่ด้านหน้า อ่า ค่ะ เอาละค่ะ พี่น้องค่ะ คลิปนี้ก็เอาไว้เท่านี้นะคะ กดถูกใจ กดไลค์ กดแชร์นะคะ ในช่องครูลี อ่า เดี๋ยวพาไปดูข้าวสารนะคะ ซื้อข้าวสารตรงนี้ค่ะ มาดูข้าวสารกันนะคะ กดถูกใจด้วยนะคะ พาชมพาเลาะตลาด ตลาดวันนี้มีตลาดนัดนะคะ รถเยอะมาก เดี๋ยวดูข้าวสารก่อน นี่ มีข้าวสารขายด้วย เราจะดูข้าวไรซ์เบอร์รี่ อ่ะ มีข้าวไรซ์เบอร์รี่ไหม ข้าวไรซ์เบอร์รี่
มีครับผม
โลเท่าไหร่
โลหกสิบครับผม
โอ้ ขึ้นแล้วเหรอ เมื่อก่อนห้าสิบ เอาให้สอง แล้วเนี่ย นี่ข้าวอะไร
ไลบรารีครับผม
ถุงละโล
ครับผม
เอาสองถุง แล้วข้าวกล้องนี่ขายไง ตัวนี้
หกร้อยห้าสิบครับผม
ตัวนี้ห้าสิบ
ครับ
เอาสองถุงอะ
ไลบรารีนี่หกสิบครับผม
เออ นั่นแหละ เอาสองถุง หกสิบก็ซื้อหกสิบ เที่ยวที่แล้วซื้อห้าสิบ
หกสิบนานแล้วครับผม
เหรอ มันขึ้นราคาเหรอ อ่ะ คลิปนี้ไว้เท่านี้นะคะ ขอบคุณสำหรับการรับชมมาซื้อข้าวสารซื้อข้าวไรซ์เบอร์รี่ไปผสมนะคะ
สแกนได้ไหม
สแกนได้ครับผม
เดี๋ยวเดี๋ยว อ่า แล้วข้าวแดงนี่ก็เท่ากัน
ข้าวแดงสี่สิบสองครับผม
อ๋อข้าวแดง ข้าวละ
เอาอะไรบ้าง
แล้วข้าวไอ้นั่นล่ะข้าวอ่ากอขอที่ว่าเบาหวานน่ะ กิน
ข้อคอคอสี่สามไม่มีครับผม
ไม่มีใช่ไหม
อ่า
อืม
หมดค่ะ
เอาสองถุงก็พอมั้งเนาะ ร้อยยี่สิบบาทเดี๋ยวมีมีตังค์เดี๋ยวไม่ต้องสแกน
ร้อยยี่สิบ
เดี๋ยวตังค์กะลี โอเค อ่ะ คลิปนี้ไปเท่านี้นะคะ ขอบคุณสำหรับการรับชม กดถูกใจ กดไลค์ กดแชร์ ช่องครูลี JO วัน ค่ะ ได้แล้วข้าวสารสองโลนะคะ